ยังคงเดินหน้าสร้างสรรค์แล้วก็ต่อยอดการสร้างธุรกิจแฟรนไชส์ในรูปแบบที่แตกต่างแล้วก็ไม่ซ้ำใครนะคะ เพื่อเปิดตลาดแล้วก็สร้างโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจแฟรนไชส์อย่างมั่นคง หลังประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ กับธุรกิจแฟรนไชส์ร้านอาหารญี่ปุ่น ภายใต้ชื่อนิกิวาอิ ที่มีมากกว่า สี่สิบ สาขาทั่วประเทศ และล่าสุดนะคะ กับอีกหนึ่งธุรกิจแฟรนไชส์ร้านคาเฟ่ทุเรียนแห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวในประเทศไทยภายใต้การดูแลของบริษัท durianism จำกัดนะคะ โดยมีคุณสุทธิพร ตั้งสกุลสันติ กรรมการผู้จัดการคอยดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาทางด้านการบริหารงาน ให้กับผู้ที่สนใจลงทุนทำธุรกิจดังกล่าวนะคะ ซึ่งหนึ่งในความพิเศษของคาเฟ่ทุเรียนนี้นะคะ คือมีเมนูอาหารที่ทำจากทุเรียนทั้งคาวแล้วก็หวาน ให้เหล่าทุเรียนเลิฟเวอร์นะคะ ได้ทานกันทั้งปี และหลังจากการเปิดตัวธุรกิจแฟรนไชส์คาเฟ่ทุเรียนไปได้ไม่นานนะคะ ก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากนักธุรกิจแล้วก็นักลงทุน จนมีการจองเปิดสาขาแล้วมากมายทั่วประเทศ และที่สำคัญนะคะ ขอตอกย้ำความเชื่อมั่นของธุรกิจให้กับผู้ที่สนใจ ด้วยการคว้ารางวัลนะคะ SME THAILAND Awards สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ทางรายการพิเศษ ททบ ห้า นั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุทธิพร ตั้งสกุลสันตินะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท durianism จำกัดนะครับ บริษัทเรานะครับเป็นที่ปรึกษาและแฟรนไชส์คาเฟ่ทุเรียนโดยตรงนะครับ แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับผมที่ตอนนี้เปิดมาแล้วถึง สาม ปี เป็นตัวแทนของจังหวัดด้วยนะครับ ทุกวันนี้นะครับเราเพิ่งเริ่มขยายแฟรนไชส์ไปได้แค่ หนึ่ง เดือนเองนะครับ ปรากฏว่ามีผู้ติดต่อมามากถึง สามร้อย ราย เซ็นสัญญาไปแล้วนะครับ ห้า สาขา คือก็ขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนสนใจ คือต้องบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่สภาอุตสาหกรรมเนี่ยได้เล็งเห็นแล้วก็ลูกค้าทุกท่านเลยที่ให้ผลตอบรับ แล้วก็ feedback ที่ดีมาตลอดเลยนะครับ เราก็ได้มุ่งเน้นพยายามเต็มที่เลยนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ เมื่อ สาม ปีก่อนที่เราได้ตั้งร้านขึ้นมา ด้วยจิตใจที่อยากให้ทุกๆคนเนี่ยที่เป็นคอทุเรียน lover เนี่ยได้มีร้านที่สามารถนั่งกินทุเรียนได้โดยไม่อายใครนะครับ และหรือแม้กระทั่งชาวจันทบุรีของเราเองเนี่ย แม้กระทั่งเป็นแหล่งที่มีทุเรียนเยอะบางครั้งเนี่ยครับจะกินทุเรียนทีก็ไม่สามารถกิน โดยสถานที่ทั่วไปได้นะครับ ซึ่งการที่ได้รางวัลเนี่ยมันเป็นสิ่งตอกย้ำแล้วก็ช่วยที่จะกระตุ้นเราในเวลาที่บางทีเราเราเหนื่อยเราท้อในทีมงานเรา เราก็ยังรู้ว่าเออภาคภูมิใจที่ ยังมีคนที่เขาเชื่อมั่นนะครับ ในสิ่งที่เราทำอยู่ก็ขอบคุณมากจริงๆครับผมขอบคุณอีกครั้งครับ อ่าจริงๆเป็นมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก็คือมาจาก founder ก็คือเป็น partner อีกสองท่านนะครับ ที่เป็นคนจันทบุรี แล้วรู้สึกว่าที่จันทบุรีเราเนี่ยคือมีของดีเต็มไปหมดเลยทั้งสถานที่ท่องเที่ยวก็มีแหล่งน้ำก็มีทะเล ภูเขาน้ำตก หรือแม้กระทั่งอาหารการกินมีจุดเด่นไปหมด แล้วเราเราอยากจะยกมาสักหนึ่งอย่างที่เวลาเพื่อนเราญาติพี่น้องเราแขกบ้านแขกเมืองมาเนี่ยเราสามารถชูได้เลยนะครับ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทุเรียนเนี่ยมันตอบโจทย์ นะครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นคือเรารู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้เวลาแขกมาที่เราเนี่ยเขาสามารถซื้อได้ แต่เขาจะทานล่ะ ไม่มีที่เขาให้ทานได้เลย เขาไปซื้อที่ลงก็ตามซื้อที่ร้านก็ตามหรือซื้อที่ไหนๆเข้ากินโรงแรมก็ไม่ได้ เข้ากินที่ร้านอาหารก็ไม่ได้ หรือแม้กระทั่งบางทีกินที่ ในรถกับเพื่อนเขาเองยังไม่ได้ เราก็เลยเออเนี่ยแหละ จุดนี้แหละเราอยากทำให้เพื่อนๆเราพี่ๆน้องๆเราจันทบุรีได้มีที่ที่แขกบ้านแขกเมืองมาและเป็นการโปรโมทจังหวัดของเราด้วย แน่นอนครับ และเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของเราด้วยนะครับ ก็คือเมนูโทสต์ทุเรียนครับ นะครับรองมาคือบิงซูทุเรียน ซึ่งแน่นอนไม่มีที่ไหนมีมาก่อนเลยนะครับ จนเป็นแบบมีแต่ที่ที่เรามี จนตอนนี้นี่คือทุกคนที่มาทานเนี่ยแทบจะสั่งทุกโต๊ะครับ ไม่ได้มีแค่อาหารหวานเท่านั้นนะครับ เรายังมีอาหารคาวด้วยพิซซ่าทุเรียนเราก็มี อ่ายำทุเรียนเราก็มีนะครับ หรือเครื่องดื่มเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยครับ ปกติที่เราจะทานกันเราก็มีน้ำผึ้งมะนาวโซดาใช่ไหมครับ อันนี้น้ำผึ้งมะนาวทุเรียน อาจจะฟังดูเฮ้ยมันจะเข้าไหมแต่จริงๆนี่คือผมกลับร้านทีไรผมต้องสั่งมันทั้งแบบ juicy creamy นะครับ แล้วก็ซ่าไปในตัว เป็นเหตุผลหลักเลยครับ ที่ทำให้ธุรกิจของเราเติบโต เพราะว่าคือพอเรามีอาหารที่หลากหลายเนี่ยครับ ลูกค้าที่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดเองก็ตามนะครับ ที่เขาไม่มีที่ที่จะสามารถนั่งทานทุเรียนได้อย่างสบายใจ หรือแม้กระทั่งแขกบ้านแขกเมืองที่มาเนี่ยเขาบอกต่อ เพราะจริงๆแล้วหลักของร้านคาเฟ่หรือร้านอาหารเนี่ยคือลูกค้าเดิมด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ลูกค้าใหม่ เราไม่ได้ขายลูกค้าใหม่ตลอดเวลา แต่ลูกค้าเดิมเป็นลูกค้าที่สำคัญยิ่งกว่าอีกนะครับ ฉะนั้นพอเขามีที่ที่เรามีอาหารที่หลากหลาย ไม่ใช่มาแล้วทานได้แต่ทุเรียน มันทำให้บางครั้งแค่เขาอยากมาพักผ่อน เขาก็เลือกมาแล้ว หรือบางครั้งเขาหิวข้าว ไม่ได้อยากกินของหวานเขาก็ยังมาได้ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ ทุเรียนนะครับเป็นผลไม้ตามฤดูกาลจะมีเฉพาะบางหน้านะครับ ก็เลยสังเกตได้ว่ามีแต่ไหนแต่ไรนานมาแล้วครับ เดี๋ยวมีร้านทำบุฟเฟ่ทุเรียนบ้าง ร้านอาหารขายคาเฟ่ทุเรียนบ้าง แต่แต่ละร้านน่ะล้วนที่ไม่สามารถที่จะ เอาทุเรียนที่เป็นผลไม้ฤดูกาลเนี่ยกับคำว่าคาเฟ่หรือร้านอาหารเนี่ยมา combine ควบคู่กันไปได้นะครับเพราะร้านอาหารและคาเฟ่เนี่ยคุณต้องขายทุกวันตลอดทั้งปี นะครับแล้วทำยังไงล่ะ ก็อย่างที่คำถามเมื่อกี้เลยนะครับคือเราสามารถที่จะสรรหาทุเรียนได้จากทั่วประเทศเลยเพราะนะครับทุเรียนเป็นถึงเป็นสินค้าตามฤดูกาลก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าต่างพื้นที่จะฤดูออกจะมีผลผลิตที่ออกมาฤดูกาลเดียวกันนะครับเพราะบางครั้งอ่ะอย่างทุเรียนจันทร์หมดเราไปทุเรียนใต้นะครับทุเรียนใต้หมดเอ้ยยังมีทุเรียนที่อยู่ตามเกาะก็มีนะครับอ่าหรือบางทีทุเรียนเหนือก็มีหรือแม้กระทั่งบางครั้งที่ทุเรียนขาดมากๆเนี่ยในบางเคสเราก็ยังมีการนำทุเรียนเข้าจากมาเลอะไรก็มีบ้างนะครับเพราะว่าเรามุ่งเน้นที่ลูกค้า สามารถที่จะมีทุเรียนเนี่ยทานได้สามร้อยหกสิบห้าวันตลอดทั้งปีเลยนะครับซึ่งพอเราทำได้อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถจัดหาวัตถุดิบได้ตลอดทั้งปีเนี่ยมันทำให้ตอบโจทย์ความเป็นคาเฟ่รีสอร์ทที่สามารถมีอาหารและทำกำไรได้ตลอดทั้งปีเช่นกัน อ่าแน่นอนนะครับคืออย่างแรกคือเราเลือกกำจัดสิ่งที่ มีความเสี่ยงทางด้านรสชาติหรือทางด้านคุณภาพเนี่ยออกไปให้ลูกค้าตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่การเลือกเมนูและว่าเมนูไหนควรจะเอามาทำเมนูที่มีความเซนซิทีฟสูงหรือบริหารจัดการยากเช่นบางครั้งไม่สามารถเก็บได้นานนะครับหรือบางครั้งเนี่ยตัววัตถุดิบเองเนี่ยมีกรรมวิธีที่ค่อนข้างยุ่งยากทำได้ยากนะครับในส่วนของยุ่งยากทำได้ยากเนี่ยเราก็จะมีการทำตั้งแต่ทางสาขากลางหรือครัวกลางเลยแล้วเอาไปให้ทางคุณลูกค้าเช่นพวกน้ำกะทิทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งทุเรียนเองเนี่ยครับบางครั้งหนึ่งลูกเนี่ยใช้ไม่ได้ทุกส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยเลือกส่งทุเรียนสดไปให้ลูกค้าเนี่ยเป็นแบบแกะแล้ว เราจะส่งไปเลยว่า ลักษณะนี้อันนี้สำหรับประกอบเมนูอาหารชนิดนี้ชนิดนี้ชนิดนี้นะทำให้สามารถนำไปประกอบอาหารได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเหลือทิ้งเลยครับ และเร็วๆนี้นะครับคือเรามีเป็นโปรเจกต์ Secret เลยที่เรายังไม่ได้โปรโมทที่ไหนก็คือเราและ partner ของเราเนี่ยได้สัมปทานจากภาครัฐมาในพื้นที่ นะครับของการรถไฟและการไปรษณีย์แห่งประเทศไทยทั่วประเทศเลยนะครับและในพื้นที่ของโซน เอ อี ซี กว่าหมื่นจุดเราจะมีตู้ vending machine หรือตู้หยอดเหรียญที่ทุกคนรู้นะครับแต่เดี๋ยวนี้เราจะไม่หยอดเหรียญกันแล้วเราจะเป็นสแกนพร้อมเพย์ก็ได้นะครับคนละครึ่งก็ได้นะครับหรือว่าเป็นโอนสดของทุเรียนนะครับเราจะมีทั้งทุเรียนสดและผลิตภัณฑ์ทุเรียนให้เลือกมากมายเลยก็คือคราวนี้ไปเสิร์ฟทุเรียนถึงที่เลยนะครับไม่ต้องคอยสั่งแล้วไปดูเราเห็นหน้าตู้เลยก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับพฤศจิกายนนี้และจะไปวางที่แรกที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับผมสำหรับคุณลูกค้านะครับหรือว่านักลงทุนที่สนใจนะครับแฟรนไชส์หรือคอทุเรียนก็ติดต่อเราได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท durianism ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ D U R I A N I S M นะครับ durianism หรือว่าทาง Facebook นะครับ แฟรนไชส์ทุเรียนคาเฟ่ durianism นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า นะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ นักลงทุนที่สนใจแฟรนไชส์หรือคอทุเรียนนะครับ ที่รักในการทานทุเรียน ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
และสำหรับนักธุรกิจท่านใดนะคะที่สนใจทำธุรกิจแฟรนไชส์ร้านคาเฟ่ทุเรียนนะคะกับทางบริษัททุเรียนนิซึมจำกัด สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่แฟรนไชส์ทุเรียนนิซึมและที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า ได้เลยนะคะ